การที่เราจะเปลี่ยนแรม notebook สักตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ก็ อย่าง ตัวอย่างเครื่องรุ่นนี้นะครับ Acer Aspire นะครับ 5935G นะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะ นี่คือหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัว แรมนะครับ จะอยู่ในส่วนนี้ แรมจะอยู่กับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ อยู่ในฝานี้นะฮะ เห็นว่ามันจะเป็นกรอบ ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องการ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะแผงนี้กัน ใช้ไขควง4แฉกนะครับ ติดแม่เหล็กด้วยนะครับ หาน็อตทั้งหมด3ตัวนะครับ 1 2 3 นะครับ ดึงฝาออกมานะครับผม ก่อนที่เราจะใส่แรมนะครับ ถอดตัวแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ โดยการเลื่อนสลักตรงทางด้านนี้นะครับ มาทางด้านขวา และทำการยกตัวแบตเตอรี่ออก นี่คือตัวแบตเตอรี่ครับ ต่อไปนี่จะเป็นตัวแรมนะครับ ใส่แรมเข้าไป ทำการปิดฝา ขั้นตอนสุดท้าย ใส่แบตเตอรี่ เห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเลยนะครับสำหรับ การเปลี่ยน หรืออัปเกรดเพิ่มแรม notebook นะครับ อย่างรุ่นนี้ก็ ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีนะครับผม เปลี่ยนง่ายมาก ก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับผม เป็นร้าน ซ่อม macbook notebook มือถือนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ